ผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้าสู่ช่วงของ Smart Make Over เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบแล้วเรานะครับ ก็คือสไตล์แบบ Make Over ของเรานี่เองนะครับตอนนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวที่อยากจะนำเสนอและผ่านสื่อให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับติดตามชม
อืม
เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ
อืม
ที่เกิดบนใบหน้า มันถึงเวลาการแก้ไขครับ เพราะใครหลายคนเนี่ยพออายุมากขึ้น senior pass มากขึ้นเนี่ยนะครับเรื่องราวของ Botox Filler ต้องมาเยือนนะครับแต่ประเด็นนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่าการแก้ไขเนี่ยปัญหาแบบนี้จะไปตรงประเด็นกับใครบ้างนะครับจะได้รู้ว่าเหมาะสมกับตัวเราใช่ไหมนะครับถ้าเหมาะสมดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพี่แจมนะครับ
อืม ใช่ เป็นคนที่ไว้ทำงานนี่แหละแต่พอเวลาผ่านไปก็จะต้องล่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับทั้งที่ฮอร์โมนยังไม่หมดนะแต่มัน
ถูกต้องวัยสาว ครับ โอ้ยังไม่หมดสิ
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่ง
ครับ
aging process อาจจะมีริ้วรอยตรงนู้นมีร่องมีหลุมมีอะไรตรงนี้นิดๆหน่อยๆ
อ่า ครับ
เราไปดูกันนะครับว่ากระบวนการที่จะสวยด่วน breakfast lunch นะครับหมายความว่าสวยแบบว่า lunch time
ว้าว คำพูดเจ๋งมากเลยนะ breakfast lunch
อ่า นะคือสวยแป๊บเดียวคือช่วงเบรกนะ beauty break
เออ เออใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงนะเสร็จ
นะแป๊บเดียว แล้วออกมาสวยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับอาจจะพักฟื้นนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ ไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องนอนเรียกหน้าครับไปชมคลิปกันดีกว่าครับ
เออ
วันนี้นะผู้ชมทางบ้านเราก็มา Make Over นะครับก็จะมีการทำ Volume Face Lift นะครับซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาทั้งนั้นเลยเรื่องราวของอายุนะครับทำให้ขมับเนี่ยตอบลงแก้มตอบลงร่องแก้มมาเอ้ยร่องแก้มโอเคอยู่ร่องใต้ตาสิที่มองเห็นชัดเจน
อืม
แล้วก็มีโบท็อกบริเวณหางตาและหัวคิ้วและหน้าผากโอ้โหจัดเต็มและโอเคมากๆเดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยหน้าที่ให้พี่หมอครับอันนี้ก็จะเริ่มบล็อกยาชาเดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวการ
อืม อืม
คลายกล้ามเนื้อบริเวณหางตา คนเราพอเติบโตขึ้นมากๆนะครับก็เรียกว่ายังไงดีล่ะเอ่อเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อก็แข็งตัวขึ้นใช่ไหมฮะพอแข็งตัวขึ้นปุ๊บมันก็เหมือนคนมีอายุอะนะ
ใช่ อืม
มันก็ริ้วรอยมันก็ต้องตามมาอ่ะตอนนี้กำลังฉีดหางตาจะได้คลายเวลายิ้มจะได้สวยสดใสสว่างนะครับจมูกก็สวยสดนะครับโดยฟิลเลอร์นะครับทำไปแล้วคางก็ทำไปแล้ว ยังไม่พอยังเคยร้อยไหมที่แบบเป็นไหมอีกลักษณะหนึ่งคือการเนาใช่ไหมพี่หมอมาศ
ใช่
ครับลักษณะการเนาเนี่ยจะเป็นไหมชนิดที่แบบพอร้อยปุ๊บเนี่ยหน้ามันจะฟิตเข้าไปแต่ก็คงต้องใช้เวลาใช้ระยะเส้นทางมานิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าตอนนี้เรากำลังคลายกล้ามเนื้อที่หางตาไป ต่อไปเราก็จะมาทำมาคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก
หน้าผาก อืม
พอคลายเสร็จปุ๊บตีนตีนหน้าผากจะหายใช่ไหมพี่หมอ
ใช่ถูกต้อง
เอ อใครที่มีตีนหน้าผากเยอะๆนะเหมือนคล้ายๆกับตีนตีนกา
อืม
เราก็จะคลายตรงนี้ซะกำลังจะอยู่ในขั้นตอนการ ทำ Make Over ภายในสิบนาทีทันไหมเนี่ย
ทันโอ้เหลือเฟือ
ทันใช่ไหม เหลือเฟืออีกอ่าโอเค
อืม
ตอนนี้จะคลายกล้ามเนื้อหัวคิ้วครับเมื่อกี้คลายกล้ามเนื้อหน้าผากไปแล้วตอนนี้มาคลายกล้ามเนื้อหัวคิ้ว นะครับคลายกล้ามเนื้อบริเวณหัวคิ้วเนี่ยจะเป็นการคลายที่ว่าจะแก้ไขปัญหาของหัวคิ้วบางคนที่ขมวดเป็นลูกใหญ่ๆหรือเปล่าฮะเป็นกล้ามเนื้อ
ใช่คือบางคนอยู่เฉยๆเนี่ยจะรู้สึกเอ๊ะทำไมหน้าผากฉันเป็นรอนรอนรอนบุ๋มบุ๋มเป็นคลื่นไม่เท่ากันตอนเด็กๆไม่เป็นพออายุมากขึ้นแล้วเป็นอันเนี้ย
ครับ เออ
ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเกิดจากไอ้ภาวะของ
ครับ
เอ่อกล้ามเนื้อจากการขมวดคิ้วเนี่ยมันไอ้นี่มากยิ่งขึ้น
ครับ อ๋อ พอเราขมวดคิ้วแข็งๆปุ๊บมันจะกลายเป็นลูก
ใช่ตรงนี้มันตกเห็นไหมตรงนี้บุกบุกบุกอืม
เห็น เนี่ยแหละ นะครับ อืม คือโหนกแก้มคนเรามันร่วงไงเพราะว่าขมับมันหายใช่ไหมพี่หมอ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้คือการทำแบบ facelift นะครับโดยใช้ฟิลเลอร์เป็นตัวที่ทำลิฟต์นี่
ใช่
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวเองคุณก็จะเห็นรายละเอียดความเปลี่ยนแปลง นี่แหละผู้ชมทางบ้านครับดูเลยนะครับเปรียบเทียบปุ๊บเห็นทันทีเลยว่าข้างนี้เนี่ยขอโทษนะโหนกแก้มนะครับมันลิฟต์ขึ้นกับข้างนี้ที่ตกนี่เห็นอย่างชัดเจนนะครับเห็นจริงๆเลยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเดี๋ยวพี่หมอมาจะทำให้เท่ากันแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราก็มารอดูไปต่อไปเรื่อยๆครับว่าเป็นไงต่อ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับโหนกแก้มเนี่ยลิฟต์ขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นในเรื่องที่เหลือรายละเอียดอีกนิดเดียวก็คือเรื่องของการทำฟิลเลอร์ใต้ตาถูกต้องไหมครับพี่หมอ
ใช่จ้ะ
นะครับโอ้โหตอนนี้เหมือนกำลังสร้าง pressure ให้พี่หมอเพราะเวลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่แกล้งพี่หมอสนุกดี <laughs> นะตอนนี้อย่างอย่างที่บอกนะครับก็เห็นแล้วครับว่า ปัญหาความที่เรียกว่ามันหย่อนคล้อยบางโอกาสเนี่ยซึ่งไม่ถึงขนาด status ต้องดึงเพราะว่าบางคนไม่มีเวลาเนาะก็ใช้การเพิ่ม volume นะครับ
นิดๆหน่อยๆบางคนแบบดอกแค่นิดๆหน่อย
ใช่ อย่างที่บอกอย่างนี้นะครับคือก่อนหน้านี้มันไม่มีมันก็ drop ลงนะครับตอนนี้พอใส่ไปมันก็โหนกแก้มมันก็ดึงขึ้นแนวนี้มันก็ดูดีขึ้น
ๆอืม เรียบร้อยเสร็จสรรพอ่า
นะครับโอ้โหเก่งมากไม่ถึงสิบนาทีอะ
อืม
เนี่ยเพิ่งจะเก้าวินาเก้านาทีสิบสี่วิ
ไม่มีร่องรอยใดๆให้เห็น
อ่ะพี่แจมขึ้นมาสัมภาษณ์นิดนึงมานั่งเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ยังชาๆอยู่นะคะ
ยังชาที่ปากอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะมียาชาแต่ว่าดูแล้วเนี่ยนะครับริ้วรอยดีขึ้นนะครับโหนกแก้มที่ว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันยกขึ้นสองข้างแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะหายเข้าใจใช่ไหมจ๊ะเออตอนนี้ยังชาอยู่นะเอ๊ะปีหนึ่งทำแค่ครั้งเดียวปะเนี่ย
น่าจะ น่าจะสองแล้วมั้งค่ะ
อ๋อปีกว่ากับสองปีเพราะว่าพี่ได้เรื่องของการร้อยไหม
ร้อยไหมค่ะ
ใช่มันก็ทำให้หน้า
ร้อยไหมไปอยู่ได้ประมาณสองสองปี
นี่ดูโครงสร้างหน้าสีเป๊ะเลยเห็นไหมคางจมูกโหนกแก้มนะครับโอเคขึ้นใครที่อยากเปลี่ยนแปลงและอยากดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะลองถอดหมวกที่จะได้เห็นว่าดูธรรมชาติเป็นยังไงมั่งนะจะได้ดูอืมโอเคอ่ะปล่อยผมข้างหลังหน่อยปล่อยผมปล่อยผม นะโอเคแล้วโอเคแล้วสวยแล้วจ้าบ๊ายบายโอเคค่ะ นี่แหละครับเรื่องราวของนะครับเบรกช่วงเบรกเล็กๆน้อยๆนะครับใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงนะครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเขาเรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะไม่ต้องนอนเรียกหน้า
นะ ใช่ เออ
ไม่ต้องไปนั่งนับหนึ่ง สอง สามนะครับไม่ต้องไปหยอดเกลือน้ำปลาพริกเราจัดให้ครับก็มีตั้งแต่นะครับเอ่อเรื่องของโบท็อกกับฟิลเลอร์ง่ายๆนะครับแต่ประเด็นนะครับต้องอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเทคนิคบางอย่างในการที่ลิฟต์ยกหน้าโดยใช้โบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับเชื่อได้เลยว่าซึ่งจะตรงประเด็นมากกับใครที่มีปัญหาท่านเอ่ยนะครับที่ดูรายการอยู่พี่ๆท่านๆน้องๆมองหน้าตัวเองโอ้ใช่มองไม่ได้แต่จะมองได้ต้องไปส่องกระจกนะครับส่องแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีโครงสร้างหน้าที่ถึงกาลเวลาแบบพี่แจมแล้วแล้วก็วัยทำงานนะครับทำแบบนี้เนี่ยนะครับได้
ใช่ เออ อืม อ่า
result ผลลัพธ์ดีและที่สำคัญพี่หมอมาศ
อืม
ค่าใช้จ่ายไม่สูงเรามีโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม Make Over Design รูปหน้าคุ้มค่าและประหยัดและที่สำคัญนะบาดแผลอะไรก็ไม่มีและไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้อง
อืม
under construction
อืม
ไม่ต้องหยุดงานไม่ต้องอะไรเลย
บางทีเนี่ยปัญหามันเกิดนิดหน่อยแต่เราไม่รู้มันเริ่มตรงไหนแต่รู้สึกเอ๊ะทำไมรู้สึกดูกระจกแล้วหน้าเราดูโรยลาหรือคนชอบมาทักบ่อยๆว่าหน้าดูเหนื่อยเนาะ
เออ ครับ
นะครับหรือบางทีถ่ายรูปออกมาเอ๊ะทำไมเราไม่ดูสะพรั่งเหมือนอย่างตอนสมัยก่อนที่เราควรจะเป็นอะไรอย่างนี้นะ
สะพรั่งนะโอเคค่ะสะพรั่งอ่ะ
บางครั้งมันเกิดจุดตรงนู้นนิดจุดตรงนี้หน่อยเราดูไม่ออก
ครับ
นะครับนะก็อาจจะส่งรูปถ่ายส่งส่งไลน์มาให้ดูก็ได้นะครับเพื่อจะให้เราช่วยกันวิเคราะห์
ใช่ฮะ
เหตุการณ์แบบนี้เรามีคนไข้อย่างเงี้ยเยอะมากเลยซึ่งมันเป็นการกระทำที่แบบทำทุกวันทำชิวๆทำสิวๆนะ
เยอะมาก ใช่จริงๆอยากให้นัดหมายนะเพราะว่าเรื่องคิวด้วยนะครับก็อาจจะโทรมานัดหมายกันก่อนนะครับในเรื่องราวของการ
เออ
Make Over
แล้วหลายคนที่กลัวเข็มไม่ต้องกลัวนะ
นะครับ โอ้โหไม่ต้องเลยเราแปะยาชา
เรามีแปะยาชาเรามีประคบเย็นเรามีเออ
เราผลักยาชาใช้เครื่องผลักยาชาด้วยสำหรับการ Make Over เพราะว่าโปรแกรม
เออ
Make Over อาจจะทำหลายอย่างนะครับแล้วตอนนี้คุ้มค่ามากนะครับ
ใช่
ห้าหมื่น หกหมื่น และ เจ็ดหมื่น แล้วแต่นะครับว่าเดี๋ยวเรา
ใช่
select ให้ปัญหาบางท่านนะนึกไม่ออกไงว่าจะแก้แบบไหนไม่ต้องห่วงจัดให้นะครับแล้วก็คุ้มค่ามากอาจจะปีปีครึ่งหรือสองปีทำครั้งหนึ่งคุณก็เฉลี่ยวันละประมาณ
อืม อืม ใช่ ถูกต้อง อืม
แปดสิบ เก้าสิบ
ถูกต้องอืม
ห้าสิบ ร้อยหนึ่งแล้วแต่ just เอาว่าปัญหาของคุณมามากน้อยนะครับมาน้อยกับงบน้อยมาถ้าเยอะหน่อยก็งบต้องก็เป็นเงาตามตัวนะครับก็สุดท้ายอาจจะไม่เกิน
โอเค
หกหมื่น แล้วง่ายๆนะ
อ่า
เราก็จะดูแลให้เสริมแสงเสริมเติมแต่งกันไปเสมือนหนึ่งเป็นญาตินะครับดูแลกัน
โอเค อ่าล่ะ
นะครับเรียกว่าครบครันมากขอขอบคุณมากครับกับคลิปดีๆแบบนี้นะครับอ่ะโอเคครับ
อืม นะครับ
นะครับทั้งหลายทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวแห่งการดูแลสุขภาพนะครับคือ anti aging นะครับรวมถึง aesthetic คือการ make over แก้ไขอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
โปรแกรมการปรับรูปหน้านะครับ
นะครับ ใช่ครับเรามีโปรแกรม Smart Makeover นะครับถ่ายรูปหน้าตรงและด้านข้างส่งทางไลน์มานะครับเราก็จะดีไซน์รูปหน้าให้ท่านนะครับมีตั้งแต่ แก้ไขปัญหารูปหน้านะครับ select ให้ถูกประเด็นนะครับ มีโบท็อกซ์ฟิลเลอร์รวมถึงเรามีเครื่องเลเซอร์ทุกๆแบบเลยนะครับ ตามโรงพยาบาลชั้นนำในเมืองไทยมีนะครับ ตั้งแต่Thermage Scarlett เลเซอร์ ไอ พี แอล ลดเม็ดสี
Fraxel นะครับ
ใช่ครับ คนที่เป็นฝ้าเป็นกระนะครับ
อืม
เรามีโปรแกรมการรักษา รวมถึงคนที่เป็นสิว แล้วก็มีโปรแกรมการรักษานะครับการลิฟต์ยกหน้า
อืม
เรามีทั้งหลายทั้งมวลนะครับ มีปัญหาในเรื่องของสรีระนะครับ body นะครับ หุ่นไม่ firm นะครับ แก้ไขได้ครับ รวมถึงเรามี
การสลายการกระชับ
ถูกต้องเรามีสลายกระชับดูดไขมันนะครับ
การดูดไขมัน อืม
มีเลเซอร์ดูดไขมัน เรียกว่าราคาโปรโมชั่นก็มีติดต่อได้ที่ Smart Clinic นะครับ รวมถึงนะครับใครที่นะครับอยากจะดูแลในส่วนต่างๆนะครับ แวะเข้ามาเลยอย่างง่ายสุดนะครับ Smart Clinic
อ่าหรือ อาจจะส่งรูปมาก่อนก็ได้เผื่อบางทีอยู่ไกลหรือบางทีไม่สะดวก
ใช่ อืม
ก็ถ่ายรูปหน้าตรงด้านข้างจะให้ Make Over หรืออะไรก็ตามส่งมาที่ไลน์
ครับผม
นะครับส่งมาที่ไลน์
ครับผม รวมถึงเนี่ยนะครับ Smart Clinic อยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับ อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ แยกเสนา สังเกตตรงกลางนะครับ ก็คือจะมีตอม่อร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ คลินิกเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลยครับ ชื่อ Smart Clinic นะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตอม่ออยู่ตรงกลางเนี่ยคุณจะเห็นชัดเจนเลย คลินิกอยู่ชั้นสอง ข้างหน้ามีร้านกาแฟวาวีอยู่นะครับ เดินขึ้นบันไดนิดเดียวครับ ไม่ยากนะครับ เข้ามาพบเป้กับพี่หมอมาศได้นะครับ รวมถึงนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับกับสถานที่ดีๆ ที่เอื้อเฟื้อที่นี่นะครับ ที่สำหรับการถ่ายทำนะครับ รายการก็คือโครงการ The Royal Residence นะครับ โครงการที่อัครสถานจริงๆครับ บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับ ความปราณีตความละเอียดนะครับ การใส่ใจในการที่ตกแต่ง decoration ออกแบบบ้านอย่างสวยหรูมาก เป็นโครงการในฝันจริงครับ อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนาครับ กับ The Royal Residence นะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ สายตาที่จะสดใสขึ้นนะครับ สั้นเอียงนะครับ กลับมาเป็นสายตาที่ perfect อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ ไทยจักษุนะครับ ผู้นำเครื่องเลสิกนะครับ ที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่เมืองไทยแล้ว อยู่ตรงถนนเอ่อเขาเรียกว่าพระรามสามใช่ไหมพี่หมอมาศนะครับ
ใช่
เรียกว่าดูแลท่านนะครับทำให้ท่านกลับมามีดวงตาที่สดใสมากขึ้นอีกครั้งนะครับ แล้วก็สามารถนะครับที่จะไปดูรายการย้อนหลัง พี่หมอมาศไปดูใน YouTube นะครับ ไป search หาคำว่าเป้พีระยุทธหรือพี่หมอมาศไม้ประเสริฐ หรือจะไปหาคำว่า Smart Clinic Smart Lifestyle นะครับ ท่านจะเจอเรื่องราวต่างๆ
อ่า
ที่จะตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้อยไหมยกหน้าแบบ สิบ ปีนะครับ
อ่า
ไหมละลาย หรือโปรแกรมการรักษาทุกๆเรื่องราวนะครับ คุณไปดูใน YouTube ได้
ในเว็บไซต์เราก็จัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้นะครับที่ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
เอาเว็บไซต์เรามีเก็บอยู่
ดอท smartclinic s clinic dot com นะครับซึ่งก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือจะติดตามเราทางช่องทางแบบนี้ก็ได้เหมือนเดิมตามวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับอืม
ครับ ครับผม ครับผมวันนี้นะครับเราทั้งสองนะครับก็นำเสนอเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ แบบนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตามนะครับเขาเรียกว่าครบประเด็นครบทุกสัดส่วนนะครับ พลาดไม่ได้ครับ ต้องติดตามนะครับ เพราะเราจะนำเสนอนวัตกรรมต่างๆ ที่ เรียกว่านำเสนอแบบใหม่ๆหมดเลยนะครับ รวมทั้ง aging process ในการย้อนวัยครับ วันนี้เราทั้งสองนะครับ พี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับ เป้พีระยุทธนะครับ วันนี้เราทั้งสองขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ